เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆต้องชมเลือกสีเล็กอยู่ครับบ้านสวยบรรยากาศดีติดถนนลาดยางครับ เดินทางสะดวกสบายแน่นอนแล้ววิวภูเขาด้วยสวยงามวิวเขาลูกโตๆหน้าบ้านเลย เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑเขียวนส3กซื้อขายโอนก็ได้ปกติครับไม่มีปัญหา พื้นที่1ไร่กับอีก60ตารางวามีบ้านสภาพใหม่1หลังทรงโมเดิร์นครับยกพื้น สวยๆครับด้านหลังติดคลองสาธารณประโยชน์ด้วยอากาศดีเงียบสงบนะครับ บรรยากาศดีแน่นอนครับติดเขาติดห้วยมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยว ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองแปลงนี้อยู่อำเภอเมืองครับจังหวัดอุทัยไม่ไกลตลาดไม่ไกลแหล่งความเจริญ ใกล้กับวัดสังกัดรัตนคีรีใกล้โรงพยาบาลอุทัยธานีใกล้ปั๊มน้ำมันปตท. เดินทางสะดวกสบายครับถนนดีติดถนนเลย สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อนัดหมายโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อกันเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ ราคา 3,500,000 บาทครับพื้นที่1ไร่60ตารางวา สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ